โสตังพุทธปีปีอีณโอกาสวันนี้ได้เวลาแล้วจะได้ลอยอัฐิและอาคารของพันโทเสนอบำรุงวงศ์ลงสู่ท้องทะเลอ่าวสัตหีบแห่งนี้ เพื่อฝากอัฐิอังคารไว้กับเจ้าแม่นาทีท้าวศรีพันดอนองค์เทพเทวาผู้สถิตคุ้มครองรักษาอยู่ณทะเลนี้ขอให้ปกปักรักษาและอนุโมทนาดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของพันโทเสนอบำรุงวงศ์จงเข้าสู่สุคติในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมานหากดวงวิญญาณอยู่ณภพภูมิใดขอให้เข้าสู่ภพภูมิที่มีแต่ความสุขความร่มเย็นประดุจดังสายน้ำที่อัฐิและอังคารของพันโทเสนอบำรุงวงศ์สถิตอยู่นี้เถิด อธิษฐานจิตที่กระทงว่าตามนะ ข้าพเจ้า ขอสักการะเจ้าทะเล ด้วย
ค่ะขนมค่ะ
ขอขอบคุณที่ กับเจ้าทะเล ทั้งสิบครับ ขอฝากอัฐิอังคาร ของพันโทเสนอบำรุงวงศ์ ไว้ในความโปรดปราน ของเจ้าแม่นาที ท้าวศรีพันดอนและองค์เทพเทวา ขอให้ นา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ได้เข้าสู่ คติ ในสัมปรายภพ ประสบสุข ในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลด้วย หันหน้ามา ญาติญาติเราถือดอกกุหลาบไว้ในมือ ไม่ต้องวาง อ้าว เพียงแต่ยื่นมือแตะพานอัฐิอังคาร ส่งกระแสจิตบอกกล่าวต่อดวงวิญญาณของพันโทเสนอบำรุงวงศ์ ว่าวันนี้พวกเราลูกๆญาติญาติมาส่งอัฐิอังคาร ถึงจุดที่จะลอยลงสู่ท้องทะเลแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณจงไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดีภพภูมิที่มีแต่ความสุขความร่มเย็นนะครับ อธิษฐานจิตในใจส่งกระแสจิตในใจและบอกกล่าวผู้วายชนครับเชิญครับ ครับเมื่อเราได้ส่งกระแสจิตบอกกล่าวผู้วายชนในใจจบเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็เอามือออกได้ครับ ออกได้นะ ต่อไปลอยอัฐิครับ ส่งผ่านให้ทหาร
อ่า โทรศัพท์ครับ
ใครจะเป็นตัวแทนลงไปได้ ได้
เราเรา
โทรศัพท์ไง
นั่งชันเข่าลงไปครับ นั่งนั่งคุกเข่ากับพื้นนะครับ หันหน้าออกโอเคจับสอง ปลายผ้าปล่อยไป ค่อยๆเทเนาะ ปล่อยผ้าลงไป
ผ้าปล่อยลงไปเลยเหรอคะ
ครับเอาเอาดอกกุหลาบขึ้นมา
บ๊ายบายคุณตาตาแล้ว
ปล่อยผ้าเลย เดี๋ยวผ้าก็จมลงทะเล มันก็ย่อยสลายไป
ย่อยได้ใช่ไหม
ได้ได้ ซิลิมิกก็ว่าทองเหลืองเขาห้ามลอย
ค่ะ